TGU 2023 Thaiger Uppercut งานแข่งเกมต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 11 นับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของ Thaiger Uppercut งานนี้เรียกได้ว่าเป็นโอกาสเดียวที่คุณจะได้พบกับเหล่า pro player มากมายที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เพื่อเข้าร่วมในการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ และมีมาตรฐานระดับสากล ซึ่งจัดขึ้นในประเทศไทย โดยงานนี้จัดเต็มความสนุกตลอด 3 วันเต็ม ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 3 ถึงเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาณโรงแรมเบสเวสเทิร์นจตุจักร กับกิจกรรมมากมายได้แก่ TGU Tournament ที่เป็น main event ของงานนี้ ซึ่งมี pro player จากต่างชาติมากกว่า 400 คนเดินทางเข้ามาร่วมการแข่งขัน และรอบ final วันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ณ ลุมพินีบ็อกซิ่งสเตเดียมค่ะ
ไฮไลท์ของเรานะคะ หลักๆก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์แข่งค่ะ ก็คือจะเป็นเกม Tekken ค่ะ เกม Street Fighter ค่ะ อันนี้จะเป็น 2 เกมที่ไฮไลท์ที่สุดค่ะ เพราะว่า Tekken นะคะ จะเป็นเกมที่มีการเก็บแต้มค่ะ ก็คือโปรชาวต่างชาติมากมายนะคะ ที่เขาอยากจะได้แชมป์โลกของปีนี้นะคะ เขาจะต้องตระเวนเก็บแต้มตามสนามต่างๆ ค่ะ จนมาถึงสนามที่ประเทศไทยของเราก็คืองานเรา ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาชนะงานนี้อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีผลที่ทำให้เขาได้แต้มมากเพียงพอที่จะทำให้เขาไป World Final อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ทำให้ต่างชาติสนใจและมาเยอะมากค่ะ ปีนี้นะคะก็คือมีผู้สมัครเข้าร่วมเยอะมากเลยค่ะ ก็คือเยอะกว่าปีก่อนๆค่ะ รวมถึงผู้ชมนะคะ ที่ซื้อบัตรเข้าชมค่ะ ก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเกมภาคใหม่ๆที่ออกมาเหมาะสำหรับผู้เล่นมากขึ้น สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยอะไรเงี้ยค่ะทำให้มีคนเล่นเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วเราก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น ผลตอบรับก็เลยดีมากค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือรัฐบาลนะคะ อย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะค่ะ ก็ให้การสนับสนุนเราค่ะ แล้วก็สสปน สำนักงานส่งเสริมการประชุมและจัดนิทรรศการแห่งประเทศไทยก็ให้การส่งเสริมเราเหมือนกันค่ะ ก็คือเราได้รัฐบาลสนับสนุนทำให้งานของเราโตขึ้นค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook นะคะ Thaiger Uppercut นะคะ ไทยแบบ Thailand นะคะ THAI อะค่ะ Tiger แล้วก็ Uppercut ค่ะ แล้วก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ว่าเราจะมีงานอะไรบ้าง นอกจากงานใหญ่ประจำปีแล้ว แล้วก็มีงานอื่นๆอีกค่ะ